เพิ่นเอาผ้ามาให้ ตัดให้แล้วเป็นชุดกางเกงปู่
ครับผม
ค่ะ เป็นผ้าไหมนะคะผ้าไหมผ้าไหมแพรเพิ่น
สวยงามครับ
ค่ะ
เป็นชุดได้ในแม่ครูเห็นแม่ครูใส่ใส่
เป็นชุดเพิ่นเอาผ้าไหมต้องว่าหลายเม็ดนะคะมันหก
ครับ
มันหกชิ้น
อื
<laughs> ค่ะ
มครับ
ตัดกางเกงตัดหยังพอดีเนาะค่ะเป็นกางเกงปู่ได้
ครับ
ค่ะเป็นผ้าไหมผ้าผ้าแพรไหมหั้นนะคะค่ะช่างเพิ่นก็ออกแบบให้ดีเนาะค่ะ
ครับผม
ตัดมาแล้วผ้าที่ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาตัดชุดให้ปู่หาได้ได้จักชุดก็มื้อวานห้าหกชุดเนาะค่ะ
ป๊าด
ค่ะได้หลายอยู่ค่ะ
ครับผม
อันมีหลายชุดเนาะค่ะเดี๋ยวยามมื้อออกงานให้ปู่ก็สิใส่ไปเรื่อยๆผ้าไหมผ้าสลุงหลายนะคะ
ครับผม อืม
นี่แหละค่ะเพิ่นตัดให้อืม
สวยงามครับ บุญบ่หลาย
อืมสร้าง
บุญบ่หลายบ่ได้ใส่เสื้อไหมครับ
เออบัดนี้ขาบานพร้อมเด้กางเกง
อืม
<laughs> พู้นล่ะยามอั่นใส่อั่นเต้นให้ปู่พู้นล่ะจั่งสิใส่เนาะค่ะกางเกงมันจั่งสบายเต้นสบายนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะคะที่เพิ่นส่งผ้ามานะคะผ้าไหมมีแต่ผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะแล้วแม่ครูก็เอาไปตัดนะคะไปให้เพิ่นตัดให้มื้อวานนี้ก็ไปเอาสี่ชุดห้าชุดแล้วก็ชุดผ้าอั่นสลุงปู่อีกห้าชุดเป็นสิบชุด
โอ้ ครับผม
<laughs> เป็นสิบเนาะค่ะเดี๋ยวนี้ฮาวผ้าปู่สิหักหมดแล้ว
ให้แต่บัดนี้ ครับ
<laughs> ได้ย้ายไปสามหม้องเอาไปไว้หอปู่ตาแหน่ไว้บ้านแม่ครูแหน่ไว้หอปู่นำมันหลายนะคะชุดปู่อันใดเก่าเลาว่าอย่าให้คนเด้อว่าซั้นพับไว้
<chuckles>
<laughs> คือขี้ถี่แท้ปู่ว่าซั้นดอกเพราะว่าบ่พอสิมีไผใส่ได้หั้นนะ <laughs> เอาไว้ว่าซั้นเลาว่าเอาไว้เฮ็ดหยังปู่เป็นมูลจั่งซั้นเพิ่นขอผ้าได้บ่บ่ได้เพิ่นสิบูชาเดะปู่บูชาพ่อก็บ่ให้ว่าซั้น
<chuckles>
<laughs> แต่บูชาเอาก็บ่ได้เดะผ้าเพิ่นเอามาถวายแล้วเพิ่นแพง
ครับ
ค่ะคนเอามาให้ <laughs> คนเอามาให้แล้วเฮ็ดใดก็บ่ให้ว่าปู่ผืนนี้ขอแหน่เด้อสิเอาไปบ่ได้บ่ได้ว่าซั้นผ้าพ่อแหมว่าซั้นเลาว่าก็เลยบ่ได้ให้ไผเนาะค่ะ <laughs> เพิ่นเอามาถวายปู่แพงหมดเลยได้เก็บใส่ตู้ไว้
ครับ
ห่าลางซุมก็บ่ทันได้อันนั้นนะคะเป็นผ้าแพรค่ะแม่บายศรีเพิ่นก็ฝากมานะคะอันนี้เพิ่นฝากมาทางเอกนะคะนสสุภาพรบุภามัตนังนะคะพร้อมครอบครัวขอร่วมสร้างบุญค่ะ สองพัน บาทนะคะมีทิปแม่ครูสองร้อยวันหนึ่งร้อยนาคน้อยหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนะคะนาคน้อยหนึ่งร้อยมีเงินน้อยบ่เอาเดี๋ยวเรียกให้ก่อนก็ได้ละหนึ่งร้อย วันหนึ่งร้อย
ขอบคุณค่ะ
อาของยิ้มหนึ่งร้อย
ขอบคุณครับ
นางน้อยหนึ่งร้อยอันนั้นเพิ่นฝากไว้มื้อนั้นวันสองร้อย โอ้มีแต่ใบใหม่ๆตัวนี้ห้ามใส่ได้อยิ้มเลย
เดี๋ยวคนมาใส่คือเก่า
<laughs> มันบ่ใส่บ่ได้หันไกลมือเลขออกแล้ว
ครับ
<laughs> หมู่บ้านลอตเตอรี่มา
อืม
แม่ครู
ค่ะไปทางไหนบ้าง
เอ่อวัน มื้อวานนี่
มันมาแล้ว
มื้อมื้อวานนี่เพิ่นลอตเตอรี่มาเนาะแม่ครูซื้อเจ้าแรกเลย
ครับผม
แม่ครูซื้อเจ้าแรกแม่ครูบ่สั่งจอง
อื
<laughs> ก็เลยได้อยู่ดอกเจ็ดหนึ่ง
ม
ไข้มดแดง
ครับผม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ผู้ลางคนเพิ่นก็ฝากซองมาจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
เพิ่นฝากมาบางเทื่อบางที เอฟ ซี เพิ่นก็ เพิ่นมาร่วมบุญนำปู่จั่งซี้น่ะค่ะ เพิ่นก็แม่ครูก็บอกอยู่ซองก็ก็ แม่ครูก็บ่อยากว่าคือการเรี่ยไรเนาะค่ะ
ครับ
ก็แม่แม่ครูก็วางไว้เพิ่นบ่ใส่ก็จำเป็น <laughs> ค่ะก็อันนี้มันมัน
จักสิว่าจั่งใดครับ
คนละจุดประสงค์เนาะค่ะ คันสิเว้าก็
ครับ
ต้องคุยกับทางผ่านมาทางช่องยิ้มก็ได้เด้อค่ะเด้อ คันจั่งใดก็ได้ เอ้อ จั่งจั่งถามรายละเอียดเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าการทำบุญของแม่ครูมันก็ มันขึ้นอยู่ที่ปู่เนาะค่ะ ปู่เพิ่นสิพาเฮ็ดไปแบบใดจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ เอาเว้าง่ายง่ายถ้าบ้านของแม่ครูแท้แท้ก็บางเทื่อก็บ่ได้เฮ็ดไปครับ
เนาะ เออ เออ บ้านของแม่ครูก็ ปีละเทื่อ
ครับผม
นะคะแม่ครูเฮ็ดไปก็บุญกฐินก็ก็ไปแล้วก็ถึงเวลาแม่ครูอธิษฐานว่าเอออยากถวายเต็นท์ถวายเก้าอี้ส่วนตัวของแม่ครูแม่ครูก็เฮ็ดไปของแม่ครูเองจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
คือมันบ่เป็นการเรี่ยไรเนาะ
ครับ
ค่ะ มันสิได้สบายใจทั้งสองฝ่ายอะนะ ผู้ผู้ถวายมาเพิ่นก็ตั้งใจ คันเพิ่นบ่ตั้งใจเราไปขอเพิ่นก็คือเราเรี่ยไรจั่งซี้แหมค่ะมัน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 เป็นการบ่สบายใจเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ต้องเข้าใจเนาะค่ะ อันนี้ เอฟ ซี ผ่านมาทางเอกนะคะ นางดวงจันทร์พิชัยเชิดนะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ค่ะ เพิ่นร่วมบุญมานะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาทแม่นบ่วัน
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็ทิปปู่ตาห้าร้อยแม่ครูสองร้อยอีกสองร้อยนางน้อยสองร้อยวันสองร้อยนะคะ อาทรมาหนึ่งร้อย
ค่ะ
ของนางน้อยสองร้อยยืมจักร้อยได้ <laughs> มีการยืมพร้อมเด้อคันว่าคันว่าให้ยืมก็แลกมาห้าร้อย <laughs> ทอนมาสี่บาท สลับสับเปลี่ยนไปเอาเอาไปมาใบใหม่ก็อยู่นำปู่คือเก่าล่ะปู่ <laughs> บ่ไปไสดอก ก็พอได้ไปเฮ็ดใส่ต้นเงินเนาะวันที่ยี่สิบเก้าเด้อค่ะสำหรับมื้ออื่นแม่ครูสิไปเฮ็ดธุระให้ปู่เด้อค่ะเด้อ อาจจะบ่ได้ยินเสียงปู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นนิมนต์ปู่มีธุระด่วนนะคะมื้ออื่นก็ งดซะก่อนค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดสิมาก็บอกไว้นะคะเนาะค่ะมื้ออื่นติดธุระ งานใหญ่ อ่านิมนต์ปู่ก่อน
โอ้ใส่เปลือกไม้เรื่องมึง
รอแต่ปู่
เอ้ยรอบ่ยืม
รอครับ
ขาไม้กับไม้แค่เพราะไม้เชื่อมบ่ยืม
ครับปู่ <chuckles> เท่ครับ
คือว่าเนี่ยขนาดว่าใช้ชุดเต็มยศเนี่ย
<chuckles>
ลูกหลานพ่อเอามาฝากเนาะ
ครับ
เออนี่มนต์ปู่ตาปู่คือพ่อเขาปู่ผู้ปู่ปู่ปู่ก็คือเจ้าขันเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะกราบไหว้คือใครคือไหว้ทุกพระองค์อันใดก็อยากให้อีพ่อว่าฉันอยากให้อีพ่อใช้ด้วยจิตด้วยใจลูกหลานร่วมบุญมากเยี่ยม
ครับปู่
จะเป็นปัจจุปัจจัยคือรวมเพศรวมขางไว้ว่างใจเมื่อคู่ว่าฉันว่า เออเครื่องไว้ว่างใจอีปูตากับอีปูคือปลาขาวว่าฉันก็คือว่าจังไดหักอีพ่อหลายว่าฉัน เมื่อผ่าพื้นงามๆก็อยากมาให้อีพอใช้ผ่าไหมแล้วคือคือสะอ่อนพันว่านี่
ครับปู่
ลูกหลานเฮ็ดพอใช้แต่กระโรกระงามเรื่อม
ครับ
ปูใช้เขารอโอ้เมื่อคู่ใช้เขากระถวยว่าท่านเขาว่าน่ะ เออพ่อก็เลยไปข้างตัดยืมเอ้ย เพื่อนนี่ตัดบ่เร็วดอกเรื่มพาลูกหลาน เอามาเรื่อยๆอืมทางมาเรื่อยๆโอ้มึงจะผ่าของเธอเรื่ม
ครับปู่
อืมมึงจะผ่าพึ่งงามๆลูกหลานเอามาให้ก็ได้ มาด้วยจิตด้วยใจอีพ่อบ่ได้เรือไรดอกหูจักกูว่าไม่คู่บ่ได้เรือไรอืมเงินทุกบาททุกสตางค์ลูกหลานตั้งใจเฮ็ดมือนั่นล่ะว่าท่านว่าเยี่ยม
ครับปู่
มาเปิดใจดีใจเนาะเนาะ
ครับ
อืมได้เงินความในใจของลูกของหลานก็คือจะสั่งนะแม่อืมเออเฮ็ดแล้วสบายใจ อืมเฮ็ดแล้วเป็นมือความสุขอีพอได้เฮ็ดกับมาคู่ว่าซั่น เออฝากชื่องานมา ร่วมเฮ็ดร่วมข้างหันว่าอีพอให้เฮ็ดพญานาคก็ทำเล็กเฮ็ดขึ้นไปว่าเด้อ ขั้นให้เฮ็ดหอระฆังก็ทำเล็กเฮ็ดขึ้น ขั้นเฮ็ดสาราการประเรื่องก็ทำเล็กเฮ็ดขึ้นก็คือน่ะเริ่ม
ครับปู่
เออมันเฮ็ดเปิดโตเปิดตอน ลูกหลานก็เลยว่า อืมด้วยใจใช้ศรัทธา เออเกิดขึ้นหรือพอมันคือได้เรียกได้เปิดหรือพอได้ก็ตามมันเถอะเอออยากเฮ็ดบุญอืมอยากเฮ็ดบุญ เห็นเพิ่นผ้าคือผ้าขางมันคำเลือกคือขึ้นหรือก็เลยอยากหอยอยากแข็งผู้รักเก่าคือผู้รักเกิดคือจังคือไงเรื่อง
ครับปู่
แม่นว่าบ่เต็มร้อยก็ตามเรื่องมือเก่าคือมือเกิดคือ มันก็สร้างได้ แต่สำหรับขังมหาเจดีย์อีพอผู้ขามึงเงินสิบเก้าบาทมันคือขังได้บอกคุณละคนถามมาคนสงสัยมาเรื่องเนาะ
ครับปู่
เพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังสร้างมหาเจดีย์สิบเก้ายอด เออ บาดนี้เงินมันบ่หลายมาพอว่าค่ะอืมค่าถือโค้งไปก็คือหนอนคือว่าค่ะ ผู้ขามือเงินอยู่สิบเก้าบาทมันคือแล้วบ่ ว่าพูดสิบเก้ามันก็บ่แล้วแล้วก็ยืมเนาะ
สิบเก้าบ่แล้วติปู่
อืมบ่ได้อืม ถ้าสิบเจ็ดมันคือแล้วบ่พอบ่ได้คือกันยืม
ครับปู่
สิบเจ็ดก็บ่แล้วเพราะว่าเมื่อคู่คือคือไปว่าคือข้าวเก่ามันบ่
ครับ
เอาก็คือไปลูกหลานไปอืมมันก็ได้ก็ตรวจตัวโมไก่แล้วเนาะลูกเนาะ
ครับ
เออผู้ใดก็ตั้งใจอยากคืออยากสั่งอยากกินอยากทาน เออวันที่ข้าวเก่านี่ขั้นลูกร้านอยากเฮ็ดอยากร่วมบุญนำมาคู่อยากร่วมขางมหาเกดีย์หรือ วันที่ยี่สิบเก้าให้พากัน เออร่วมแรงร่วมใจกันเด้อลูกเด้ออาคือขานคือขอให้ผู้ขา ได้เฮ็ด เออต้นผาป่าไปร่วมขางมหาเกดีย์นำมาคู่ต้นละ สิบเจ็ดบาท ต้นละสิบเจ็ดมาอยู่
ครับปู่
เออแต่ว่าสิบเจ็ดมันถามว่าเดียวแต่ว่าต้นละสิบเจ็ดอาจจะสิบเนาะ
ครับปู่
ต้นละสิบเจ็ดบาทจำไว้ให้ดีสิบเจ็ดบาทเอาไว้ทั้งรางบ่พอ อ้าวมันหน่อยก็เอาไว้ทั้งรางอ่ะตัวสิบเจ็ดเริ่ม
ครับปู่
เสียบก็ไปเสียบไปสูงมันถือร่มร่มสิบเจ็ดนั่นน่ะ เออเอาไว้ทั้งใจก็ได้หรอกอืมมันบ่มือเนาะลูกเนาะ
ครับ
มันบ่มือกับหอยกับแข็งเพิ่งไปคลิปเก๊กนั่นน่ะ หอยไว้ข้างล่างก็ได้หรอกอืมเออ เออบ่ได้แค่นี้ละอืมได้กอบันอืมมารับขัน
ครับปู่
โอ้บ่รับดอกเดี๋ยวพ่อว่าพ่ออืม เออเพื่อนใจลืม
ครับปู่
เบ้าเรื่องการกินการทานเนาะลูกเนาะเออไร้ผู้ไร้คน อยากร่วมเพื่อร่วมขางร้ายวัดว่าอารามอืมก็อยากให้ข้างผู้จ่าไปช่วยว่าท่านว่า เอออยากให้มาคู่นำขบวนรถนะว่าท่านขบวนรถคุณเรื่อง
ครับปู่
เพราะว่าเมื่อคู่ไปเป็นขบวนต้องใช้รถใช้รา ต้องใช้ปัจจุปัจจัย ต้องค่าน้ำมูกน้ำมันค่าบุคลากรเยอะแยะแม่งบ่เรื่อง
ครับปู่
ไม่ใช่ไปตัวเปล่าเราเปื้อย การที่แม่ครูจะไปร่วมข้างฟังให้ดีนะลูกหลานนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมือคือมาแล้วก็มือคือไป บางเครือบางคือทางทีมงานแม่ครูอาจจะไม่พร้อมใช่หรือไม่ลูก
ครับปู่
ใช่ครับ
เออบางคือ เออปู่จากก็อยากให้แม่ครูไปช่วยช่างวัดว่าอารามร้ายหม่องร้ายคือเด้อ แต่ว่า ปัจจุปัจจัยอาจจะบ่ถึงบ่ฮอดอืมปู่ตาก็เลยให้ชะลอไว้ก่อนนะอืมให้เข้าใจเนาะ เออบางเครือบางคือรูปประสงค์ชุดไงก็คือสั่งมหาเจดีย์ คือ วัดป่าบ้านมืดหรือว่าฉายาขององค์ปู่ฤาของเรา อืมนี่คือจุดไงคือหมองเลยคือเด็กค่ะอืมชวนวัดช้าชนุบลวรารามพ่อกะเบิงกะแง่งรู้เอออันได้ขาดตุกบกพองพ่อกะเบิงอืมพ่อได้คือเด็กค่ะอืมข้างหอฉันแล้วแล้วหรือพ่อว่าฉันรู้หันก็ได้ไปตรวจสอบเบิ่งได้ยืมเด้อ
ครับปู่
เออพร้อมกับคือถนนหนทางอืมทางพระเถรเนี่ยคือเพิ่นก็คือหรือดอกเออนั่นละอืมใช้กำเก่าอืมมาด่างกำมันอืมให้มันมือโชคมือราบให้สุขภาพแข็งแรงให้บรรลุไปได้ดีอืมปฏิบัติถึงปฏิบัติธรรมเออหามองนั่งกับมาถกมาช้างอืมเบิ่งไปเบิ่งแง่งกันไปเด้อลูกเด้อนั่นละหลายสิ่งหลายอย่างคือพ่อให้ขึ้นไปก็ได้อืมอาจจะบ่ทั่วถึงทุกวัดทุกว่าปู่ตาก็เลยว่าอืมเอารอไปก่อนรอไปก่อนถึงเวลาปู่ตาจะพิจารณาเองนะเออขั้นปู่ตาว่าอนุญาตเมื่อคู่กับฝ่ายใจเนาะแต่ถ้าปู่ตายังไม่อนุญาตจะไปได้ยังไงตังค์น่ะมือไหมแม่ว่ากันเรื่อง
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างคือเมื่อคู่ขึ้นไปว่าไม่ว่าขึ้นไปเดินไปผู้เดียวนะต้องมือบุคลากรเยอะแยะอืมมันต้องใช้ครับถึงเงินทองหลายอย่างมันบ่ลืม
ครับ
เออทั้งรถทั้งร่าอืมทั้งเงินทั้งคำและความพร้อมด้วยแต่ถ้าเราไม่พร้อมเราก็ยังไม่ไปเนาะ
ครับ
คงเข้าใจปู่ตานะอืมทุกอย่างนั่นแหละเอออย่าคืออย่าขางมดทุกหมองนั่นนะคือหมองแล้วกับเป็นบุญแต่ว่าบุญที่เกิดขึ้นก็คือเราตั้งใจอยากจะทำมันค่อยเป็นบุญใช่หรือไม่ยืม
ครับปู่
ขั้นยืมเอาก็คือพ่อคือสมมุติให้เด้อสมมุติว่าอืมยืมบ่มือเงินสมมุติยืมบ่มือเงินเนาะ
ครับ
คนน่ะยืมยืมมาออกเงินเด้อเออคือพาไปทางวัดอืมออกเฮือนละสิบเจ็ดบาทอืมแต่ว่าบาทนี้ยืมว่ายืมมือเงินหกบาทนี่มั้ยเอาคือเอาสิบเจ็ดนั่นมั้ยยืมมันบ่มือให้มันก็บ่พอใจตัวมันบ่ยืม
ครับปู่
เพราะมันบ่มือมามือหกบาทคือให้ท่านสิบเจ็ดได้จังไงเออเพราะฉะนั้นอืมคือหลักการกินการท่านให้เกิดจากคิดจากใจมันบ่ยืม
ครับปู่
เออขั้นผมอยากเครียดนะผมบ่ง่ายเด้อว่าค่ะอืมมาฝึกกันขังแล้วลูกเด้อเราจะไปบังคับใครการทำบุญเราพอใจเราอยากจะทำมันจึงเกิดขั้นเฮาบ่พอใจอยากจะเฮ็ดอยากจะสร้างคือการบีบบังคับกันมันก็ไม่เป็นผลเข้าใจหรือยังเนาะเปิดกันขังเอาอธิบายอืมเปิดกุ๊กกุ๊กเปิดโก้ช่วงไป อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาฝากมาข้างช่องยืมคือเก้าไงนะอีพอหน่อยก็ไรแต่คือคือเก้าไงนะอืมเอาหางมือโขกมือราบมือโขกมือหมานก็ลูกเด้ออายุวันนะถูกขาพระหึงหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนอืมอายุดีมือแห้งอันนี้ของผู้ใหญ่เนี้ยอืมอันนี้ของเอออันนี้พังมาข้างของแตงโมนั่งสุยานีคำบันดื้อรวมสร้างมหาเกดีห้าร้อยบาทให้จิ๊บปู่ตาสามร้อยแตงโมค่าออกอืมอันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมนายขจรศักดิ์แก้วมาเลื่อนเออค่าระวาปูหาร้อยพวงปูข้างหาร้อยเก้าขึ้นเอออาหารมือโขกมือดาบมือโขกมือหมายแล้วลูกเด้อพร้อมกับนางขวัญตาพลตั้งนางทองคุณโรคำนางพึกสมรทองไพวันอืมงวดนี้บ่เริ่มกระอาใช่เนาะ
ครับปู่
ค่ะปู่
เอาหางมือโขกมือราบมือโขกมือหมาเด้ออีนางแตงโมสติดีบุญอันนั้นมือเริ่มกระอาอยู่บ้านนายทองมอว่าฉันฉันจะชอบมากเออเรื่องเอากระอามา
<laughs> เรื่องสายบาน
เรียกพ่อก็เลยอันนายทองมอกระอาถ้าอ่านมืออื่นเพราะว่าอืมมาฝึกแค่อย่างเนี้ยอันนี้ผ่านมาทางช่องไอนางราตรีพร้อมกับนายราชมือนางรัตติกรเออนางรัตติกรหาวงหนึ่งพันบาทเนาะนางรัตดาพรห้าร้อยบาทมือย่างเกลือชนนายสุชาตินางสุภาไรโอสุภาวันอืมอันนี้กะจารุวันอืมคุณยะมืออืมได้ผู้ได้คนได้คือเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมาให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกกระเริงกระเริ่มเออรับไปข้าก้อนนอทอกีราพรพร้อมครอบครัวร่วมขังมหาเกิดหรืออ่าให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะนอทอชดาพรจารัตชายคมข้างบุญกับอีพ่อว่าค่ะอืมค่ะว่ามาหาร้อยบาทมาลูกเนาะเอาให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญบางเทื่อบางคือกับว่าจะอ้างหมดต่อเรื่อง
<laughs>
ครับปู่
นอท้องมุกดาเขื่อนคำอืมพร้อมกับนางพันนิกาปูท่าข้างร่วมเออร่วมถวายพร้อมปูท่าเนาะเอาหางมือโขกมือราบมือโขกมือหมันแล้วลูกเออลูกอยู่มือแห้งอันนี้นางกุลวราวงศ์จะป่าร่วมสร้างมหาเจดีย์ห้าร้อยบาทให้ปู่ตาห้าร้อยบาทอืมค่าไข่มดแดงร้อยเกิดขึ้นอืมอ้าวเอโคอืมเอามือโขกมือแรกมือโขกมือหมันนางกุลวราอืมเอามันเป็นยังดอกจังเว้ากัน อันนี้กราบคารวะปู่ตาอืมขออวยพรวันเกิดนอโทมาได้รอบข้อบุรีเกิดวันที่ข่าวห้าเมื่อวานใช่ไหม หืม เกิดวันอังคารเนาะมือนี้ว่ามันข้าวหกแล้วบอกจ้า
ลุกขึ้นจ้ะปู่ จ้าปู่ จ้าปู่
ครับเก้าหกแล้วครับ
ปู อืม
<chuckles>
อืม
ย้อน
ย้อน
Happy
หลังปู่
หลัง
birthday to ย้อนหลัง Happy birthday to you เอออ้าวให้นอนท้องมาได้รอบครอบบุรีมือโขกมือดับมือโขกมือหวานย้อนหลังก็ได้เรื่อยๆคือเค้กไปมือนี่ก็ได้เรื่อยๆเรื่อย
<laughs>
ครับปู่
เขาว่าย้อนหลังได้บ่แม่นคือ
ครับ
เค้กเขาขายมือเพลงวันนี้ก็แค่สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะสิบเจ็ดเหมือนเดิมเด้อค่ะคือเด้ออ่าพ่อให้เด้อให้โชคให้ลาภให้โชคให้มันให้สุขภาพแข็งแรง เงินให้ได้น้องทองให้ได้มา อันนี้ผ่านมาช่างช่องแต่โง่คือ